สวัสดีค่ะเบลบุษยานะคะ วันนี้เบลก็อยู่ที่ Janasia Clinic นะคะ
คือจริงๆแล้วแฟนเบลเขาแบบอยากให้เปลี่ยน คือแบบว่าอยากให้มันแบบไซส์มันตุ้มตามด้วยนิดนึงนิดเดียวนะ แล้วก็มัน7 ปีแล้วเขาก็เลยแบบไม่อยากจับซ้ำมาใครแล้วเขาก็เลยแบบเปลี่ยนแฟนใหม่แล้วก็ต้อง size up ใหม่นะคะ
วันนี้เบลก็ปรึกษาคุณหมอและกิรพัฒน์เรียบร้อยแล้วนะคะ เขาก็แนะนำให้เบลเนี่ยใช้เป็น Mentor Xtra Gel นะ คือข้อดีของนางเนี่ยก็คือเจลจะได้เต็ม 100%แล้วคือเนินก็จะอวบอิ่มนะคะ และเรื่องพังผืดเนี่ยก็จะไม่มีด้วยนะคะ
คือคุณหมอกิรพัฒน์เขาเป็นศัลยแพทย์ตกแต่งเฉพาะทางนะคะ และคลินิกเนี่ยเขาก็ได้แบบว่ามาตรฐานเลยแบบว่าใหญ่โตนะคะไม่ได้น่ากลัวเลยเลย แล้วก็คืออย่างหนึ่งคือเขาใช้ซิลิโคนที่ยังไงเราก็แน่นอนเป็นของแท้เขาให้กล่องกลับบ้านด้วยนะคะ เนี่ยก็มั่นใจได้เลย
ยังไงก็ต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดตัวเองเนาะที่นี่ก็ได้มาตรฐานทุกอย่างไงก็เลือก Janasia Clinic ค่ะ